สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาพูดนะว่าถ้าเกิดเราถนัดหลายอย่างนะครับเราควรเอาความถนัดของเรานะครับสร้างเป็น YouTube ทีละช่อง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 นะครับหรือว่าควรที่จะทำนะครับความสามารถทุกอย่างเราอะรวมในช่องเดียวกันดีโอเคครับอันนี้ถือว่าเป็นคำแนะนำนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟังแล้วก็เฮ้ยเชื่อตามพี่แล้วทำตามหรือว่าเฮ้ยฟังแล้วไม่เชื่อแล้วก็ไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับเพราะนี้เป็นคำแนะนำนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าจริตของคุณนะครับและก็ความชอบของคุณนะครับจำไว้นะครับว่าถ้าเกิดเราฟังคำแนะนำอ่ะแล้วถ้าเกิดเราชอบนะครับเอ้ยเราก็ทำนะครับถ้าเกิดเราไม่ชอบก็ไม่ต้องทำนะครับเพราะว่าในการทำ YouTube มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับโอเคครับอย่างแรกนะครับถ้าเกิดเพี้ยนได้ยินคำถามอย่างนี้นะครับเมื่อสองหรือสามปีก่อนนะเพี้ยนจะบอกเลยว่าเฮ้ยแยกเถอะแยกมาเรียช่องเทียช่องเทียช่องนะครับสาเหตุเพราะว่าจะได้คนจำง่ายกว่านะครับอันนี้ก็คือคำแนะนำเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนาะมันเพราะคนจะจำนะครับแต่ถ้าเกิดถามทุกวันนี้นะครับในปัจจุบันนี้นะครับพี่อันบอกเลยนะครับว่าความสามารถหลายอย่างของคุณน่ะสามารถทำรวมในช่องเดียวกันได้นะครับเพียงแต่ว่าคุณอย่าเอาความสามารถทุกอย่างนะครับมารวมกันในทีเดียวนะครับอ่าอย่างเช่นว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับคุณถนัดจักรยานทำอาหารท่องเที่ยวแล้วก็อะไรสอนให้ความรู้แล้วก็ตีกอล์ฟอ่าสมมุตินะห้าอย่างมีห้าอย่างนี้ใช่ไหมครับสิ่งที่คุณควรจะทำนะครับคุณควรจะทำทีละอย่างก่อนนะครับแล้วก็ให้อย่างนั้นนะติดตลาดพอมันติดตลาดขึ้นมาปุ๊บนะครับคุณก็เริ่มทำความสามารถอย่างอื่นให้คนอื่นเห็นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคือตัวอย่างของที่คนที่ประสบความสำเร็จทางด้านนี้นะว่าเฮ้ยใช้คนคนเดียวอ่ะแล้วสร้างทำหลายอย่างได้สำเร็จนะครับน้าเน็กกับโอ๊ตปราโมทย์เห็นไหมครับว่าเมนหลักของเขาอ่ะคือการเป็นนักแสดงนะครับหรือพิธีกรที่เป็นตลกแต่ถามว่านั้นเน็กกับโอ๊ตปราโมทย์มีรายการที่มันไม่ตรงหรือเปล่าล่ะอ่ะอย่างเน็กน้าเน็กใช่ไหมครับก็จะมีรายการให้คำปรึกษานะครับที่ทำกับเห็นไหมครับมันนี่โค้ดหรือว่าช่วงนี้ก็มีรายการใหม่เขาที่ทำกับเสนาหอยแล้วก็ป๋องกพลนะครับก็คือว่ารายการย้อนความหลังนะครับหรือว่ารายการทำให้เขาเรียกอะไรให้ความรู้ทางเพศแต่ว่าหลักๆของเขาอ่ะก็คือว่าน้าเน็กคุยครับให้คำปรึกษาส่วนตัวเห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันแตกลายได้ทั้งที่แบบ feel มันคนละอย่างกันเลยนะหรือโอ๊ตปราโมทย์เห็นไหมครับถ้าเกิดเขาเนี่ยมีรายการที่ดังของเขานะครับตอนนี้ก็คือจีบหนูหน่อยก็ทำกับซานิใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ที่รองลงมาก็คือ The Driver เห็นไหมครับที่ทำกับพีซกับพลอยเห็นไหมครับหรือว่าถ้าเกิดไปอยู่กับคนอื่นอยู่กับอาร์ตเห็นไหมก็จะเป็นรูปแบบลักษณะอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยแต่ว่าการที่จะทำอย่างนี้ได้คุณจะต้องมีภาพจำนะครับก็คือว่าความสำเร็จในอันใดอันหนึ่งก่อนแล้วค่อยแตกลายออกไปเป็นช่องช่องช่องนะครับเอ้ยเป็นเป็นทีละอันทีละอันนะครับถ้าเกิดคุณเอาหลายๆอันมารวมกันในทีเดียวนะครับคนจะจำไม่ได้คุณจะต้องทำให้อะไรประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่งก่อนแล้วจากนั้นค่อยแตกลายเพราะว่าเมื่อคุณประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยสิ่งที่คนดูจะชอบดูนะครับบอกเลยนะครับ ในฐานะแฟนคลับเนี่ยเขาจะดูว่าเฮ้ยคนนี้ทำอย่างอื่นได้หรือเปล่าเฮ้ยคนนี้มีอย่างอื่นน่าติดตามหรือเปล่านะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครนะครับมาถามพี่อั้นเนี่ยถามว่าทำหลายอย่างได้ไหมพี่บอกว่าได้ดูโอ๊ตปราโมทย์กับดูนันเน็กเป็นตัวอย่างแต่นะครับคุณจะต้องสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนแล้วค่อยแตกลายออกไปไม่ใช่แบบว่าทำทำหลายอย่างพร้อมกันนะครับถ้าเกิดทำหลายอย่างพร้อมกันเนี่ยคนจะจำไม่ได้คนจะตายนะครับคนจะไม่รู้ ว่าไอ้นี่มันเด่นด้านไหนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการหลายอย่างนะครับในช่องเดียวกันทำได้แต่ว่าคุณต้องสำเร็จทีละอย่างก็แตกลายไปแต่ว่าถ้าเกิด เอาวิธีการที่ง่ายสุดก็คือนะครับไปทีละช่องทีละช่องทีละช่องอ่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวพี่อั้นนะพี่อั้นบอกเลยนะครับถ้าเกิดใครมาถามพี่อั้นเพื่อจะแนะนำอย่างเงี้ยวิธีการที่สองนะเพราะว่าการที่เราเอาความสามารถหลายอย่างของเราอ่ะอยู่ในช่องช่องเดียวกันน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับเฮ้ยมันเหมือนกับเห็นความเป็นมนุษย์นะครับและเห็นมุมมองของคนคนนั้นด้วยได้ด้วยว่าเฮ้ยมันทำอย่างอื่นได้นี่หว่า คนไปเที่ยวมึงไม่ได้ไปทำเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยมันสอนหนังสือก็ได้เหรอเฮ้ยร้องเพลงก็ได้เหรออย่างเงี้ยเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมองในแง่ของความเป็นมนุษย์นะครับมันจะดีกว่าเพราะว่า YouTube ยุคปัจจุบันนะ ไม่ใช่ยุคก่อนนะครับยุคก่อนนี่เขาจะสอนกันเมื่อสองปีก่อนบอกว่าให้มาสร้างตัวตน YouTube บอกว่าการสร้างตัวตนมันใช้ไม่ได้ในยุคนี้นะครับ คนเขาจะดูกันให้จำไว้อย่างนี้ครับคุณทำ YouTube คุณต้องนำเสนอตัวตนไม่ใช่สร้างตัวตน การสร้างตัวตน ไม่ได้ต่างกับการสร้างภาพพี่อันบอกเลยแต่การนำเสนอตัวตนเนี่ยเฮ้ยมันเป็นการที่นำเสนอธรรมชาติของเราออกมานะครับคนจะรักความเป็นธรรมชาติคนเราไม่มีไม่มีใครชอบหรอกคนสร้างภาพเห็นไหมครับพี่อันก็ไม่ชอบเห็นใครสร้างภาพอะมันดูแบบ แบบอะไรอะไม่ไม่เป็นธรรมชาติอะไม่มีความจริงใจแต่ถ้าเกิดเรานำเสนอความเป็นตัวตนความจริงใจอะคนเขาจะตามเองนะครับดังนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจเนาะถ้าเกิดใครจะเอาหลายๆอย่างมารวมกันนะครับก็ได้นะครับ ได้แต่ว่าต้องสำเร็จทีละอย่างก่อนแต่ว่าถ้าเกิดใครใจร้อนนะครับพี่บอกว่าถ้างั้นทำไปทีละช่องเดียวช่องเดียวช่องก็ได้นะอันนี้ก็คือว่าเพราะว่าการทำไปทีละช่องมันก็ข้อดีอย่างหนึ่งครับก็คือว่าเฮ้ยข้อมูลมันก็แบบจัดง่ายนะมันก็ค่อนข้างจะจัดง่ายแล้วก็แบบแบ่งเวลาในการลงง่ายรวมถึงคนจะจำชื่อช่องได้ง่ายนะครับและก็โฆษณาจะเข้าง่ายกว่าถ้าเกิดมันเป็นเฉพาะทางนะครับโอเคครับนี่ก็คือเป็นสาระนะครับและความรู้การให้คำแนะนำนะครับถ้าเกิดชอบก็สามารถเอาไปทำได้เนาะก็เพราะนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าทำแล้วที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องชอบนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่อันเอาหลายอย่างมารวมกันผมไม่ชอบอ่ะถ้างั้นคุณก็ไปทำทีละช่องทีละช่องช่องได้นะครับอันนี้มันไม่มีการถูกผิดนะในการทำ YouTube โอเคครับเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับรวมถึงความรู้นะครับดีๆกับเรื่อง YouTube นะครับก็จะมี YouTube ของพี่อั้นนะครับในช่อง playlist เขียนว่าความรู้เกี่ยวกับเข้าดู YouTube นะครับผมในการทำ YouTube ก็เข้าไปดูกันย้อนหลังได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ